ปัจจุบันจ้ะ นี่เพียรพยายามนี่พร้อมแล้วด้วยกายด้วยวาจาเหลือใจดังที่พูดให้ฟัง ใจต้องตั้งมั่น เอาจริงละ ระลึกถึงบุญกุศล เคยได้กระทำมาแล้ว ใส่บาตรครูบาอาจารย์อุปถากครูบาอาจารย์ช่วยเหลือสังคมเฮ้อช่วยคนนั้นช่วยคนนี้ช่วยเหลือสัตว์แล้วก็รวมมารวมมาสิ่งที่ดีๆให้เอามาให้ไหลรวมมาสิ่งที่เลวร้ายก็อันตรธานสิ้นไปเรื่อยๆอันตรธานสิ้นไปเรื่อยๆผู้มีปัญญา ผู้มีปัญญามีสติกำลังปัญญาจะเป็นกลางแห่งสมมุติทั้งสอง แต่ถ้าผู้ที่ปัญญาน้อย ปัญญาไม่มากก็ให้ระลึกถึงแต่บุญแต่กุศลเท่านั้น ผู้มีปัญญามากทำใจได้แล้วเฮ้ยพอที่ทำใจได้แล้วก็พึงระลึกถึงความชั่ว รวมความความชั่วทั้งหมดแล้วก็ทิ้งถ่วน ก็เมื่อเราห่อของ เศษขยะ สิ่งนั้นบ้างสิ่งนี้บ้างคือของที่ไม่ใช้ ยัดใส่ถุง หรือยัดใส่ ไอ้พวกถังพวกอะไรแล้วก็โยน ลงภูเขาลงเหวลงบ่อแบ นั่นผู้ที่ฉลาดแต่ผู้ที่ยังไม่ฉลาด ไม่อยากจะระลึกถึงความชั่ว ก็ให้ระลึกถึงแต่สิ่งที่ดีๆใช้สมมุติดีอย่างเดียว ความชั่วจะไปไประลึกถึงเพราะว่าเรายังไม่ฉลาดยังไม่ฉลาดสามารถที่จะเก็บกวาดบ้าน อืมเก็บกวาดบ้านยังไม่ได้ขออยู่ในบ้านซะก่อน ถึงจะรกหน่อยก็ขออยู่ ขึ้นบ้านให้ได้ แต่ผู้ที่ฉลาด เขาจะพร้อมหมดด้วยชั่วและดี เก็บกวาดบ้าน สิ่งของไม่ดีเขาก็จะรู้ เก็บยัดใส่ถุงปิดสนิท ยัดใส่ถังปิดสนิทนี่เขาจะรู้เพราะว่าเขาเป็นผู้ฉลาดบัณฑิตย่อมที่จะเป็นอย่างนี้แต่เรายังไม่ฉลาดปานนั้นเฮ้ยไม่ได้สนใจละค่อยเก็บกวาดภายหลัง ขึ้นบ้านไว้ก่อนนอนไว้ก่อนสบายไว้ก่อนปิดห้องนอนไว้ก่อนขอให้มีบ้านพักเสียก่อน ก็ย่อมได้ พอที่จะข้ามปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่ก็ย่อมที่จะได้นี่คือพัฒนาใจ ใจตัวนั้นเท่านั้นที่จะข้าม ไม่ใช่ว่าอากัปกิริยาภายนอกเพราะเราพร้อมแล้ว เรามาพร้อมแล้วที่จะข้ามปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่เรามาพร้อมแล้วที่จะข้ามความชั่วช้าลามกจกกระเปดเข้าหาคุณงามความดี เราพร้อมเสมอคือเราพร้อมแล้วด้วยกายด้วยวาจาเหลือใจต้องตั้งมั่นให้พร้อม เดี๋ยวนี้พร้อม ตั้งมั่นรวมลงในปัจจุบัน เหลืออีกไม่กี่วินาทีก็จะถึงการเวลาที่เรียกว่าปีใหม่ ความสดใสเกิดหรือไม่เกิดขึ้นอยู่ที่ใจของพวกเราเท่านั้น ไม่ใช่ว่าเอ้าอะไรก็แล้วไปตามปฏิภาษาก็สวดมนต์ไปนี่ก็ว่าสวดมนต์ข้ามปีก็สวดตามปฏิภาษาโดยที่ไม่รู้เลยว่าสวดทำไม อยากได้บุญ ผมจึงมาสวดมนต์ข้ามปี ผมอยาก ที่จะให้สิ่งที่เลวร้ายอันตรธานที่ในปีเก่า ผมจึงมาสวดข้ามปี ใช่ แล้วรู้ทางไหมนะ ทำยังไงจึงจะข้ามได้นะ พลิกสัญญาได้ไหม นั่นพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกไม่ใช่ว่าพลิกสัญญาธรรมดาธรรมดาทำลายปีเก่าและปีใหม่ ทำลายเชื้อภพเชื้อชาติทำลายกามภพรูปภพและอรูปภพ เราไม่ถึงขนาดนั้น แต่เราขอจิต ข้ามความชั่วเข้าสู่ คุณงามความดีก็คือพอ เอาตรงนั้น ข้ามความชั่วให้ได้ เอาชั่วธรรมดาเสียก่อน ข้ามความโกรธเสียก่อน เอาข้ามความโกรธเสียก่อน ข้ามนิสัยที่เลวๆของตัวเองเสียก่อน ข้ามความโกรธด้วย และก็ข้ามนิสัยที่เลวๆของตัวเองเสียก่อน นิสัยชอบพูด นิสัยไม่มีสติ ชอบนินทาคนนั้นคนนี้ข้ามให้ได้เสียก่อน ทิ้ง ให้หมดเชื้อ อย่าเอาไปใช้ในปีใหม่ ไม่งั้นปีเก่าปีใหม่สมมุติก็ไร้ประโยชน์ไม่มีผลใดๆต้องทิ้งให้ได้ อันนี้ไม่ใช่ว่าสอนคน โดยที่ตัวเองไม่เคยทำมา หลวงปู่ทำมาแล้ว แต่ละปีแต่ละปีตั้งแต่ของฆราวาสนี่เราทำมาแล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ กับพ่อแม่วงศาคณาญาติกับครูบาอาจารย์ คือเราพร้อมตลอด คือเรารู้กาลเทศะในการที่จะละวางแต่ละปีแต่ละปีปีนี้ได้แค่นี้ปีหน้าได้แค่นั้นปีต่อไปก็ได้แค่นั้นเพิ่มพูนพอกพูน คือละอากัปกิริยาต่างๆปีนี้ เราจะอยู่อย่างนี้ เราจะเป็นคนพูดน้อยที่สุด เราก็อยู่มาอยู่มาอยู่มา ปีนี้เราจะเป็นผู้ที่ศึกษา ปีนี้ เราจะทำวัดตลอดปี หลวงปู่ทำมาก่อนทั้งนั้นจึงกล้าสอนพวกเราอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ดังที่เราเคยพูดให้ลูกให้หลานฟัง ขณะที่ทำนาอยู่ก็ตามเกี่ยวข้าวอยู่ก็ตาม ถ้าเสียงระฆังเป้งขึ้น พึ่งจับ ได้เพียงต้นเดียวก็จะวางปั๊บ กล้า พึ่งจะดำปากดำหรือเป้งยังไม่ได้ปากดำก็วางให้ลอยไปเลย นี่คือสัจจะที่ตั้งเพื่อต้องการให้จิตมันข้ามสมมุติแต่ละปีแต่ละปี เราทำมาก่อนทั้งนั้นไม่ใช่ว่ามาสอนลูกสอนหลานโดยที่ตัวเองไม่ได้พึ่ปฏิบัติมาถ้าไม่ปฏิบัติมาจะเอาอะไรมาสอนกันนะ สอนตัวเองดีแล้วจึงสอนคนอื่น ไม่ใช่ว่าจะไม่สอนคนอื่นและตัวเองไม่สอน ตำหนิติเตียนตนเองก่อนค่อยมาสอนคนอื่นเรานี่ ค่อยมาตำหนิติเตียนคนอื่นเราพร้อมเสมอ ตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้วนี่ ปีแต่ละปีแต่ละปีค่อยขยับขึ้นไปเรื่อยค่อยขยับขึ้นไปเรื่อยปีนี้ได้แค่นี้ปีนี้ได้แค่นั้น จนผลสุดท้ายก็ดังที่เห็น เมื่อบุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็ทำลายปีเก่าและปีใหม่ ไม่เหลือเชื้อ นั่นแหละพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั่นแหละพระจิตอรหันต์ ทำลายปีเก่าและปีใหม่แล้วก็เพียรพยายาม เมื่อบุญกุศลมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ไม่มีปีเก่าปีใหม่แห่งสมมุติทั้งนั้น เหลือแต่ จิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เห็นร่างกายยังอยู่ก็ไม่มีปีเก่าปีใหม่ เพราะจิตนั้นไม่มีปีเก่าปีใหม่แล้วพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกทั้งหลายไม่มีปีเก่าและปีใหม่แล้ว เห็นไหมล่ะ สง่างามเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดปีเก่าปีใหม่สมมุติของพวกเราพระองค์ก็เสมอต้นเสมอปลาย ปีเก่าไม่ใช่ว่าอีกอย่างหนึ่งปีใหม่อีกอย่างหนึ่งไม่มีพระพุทธเจ้านี่เสมอต้นเสมอปลายมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีไม่ว่าปีเก่าและปีใหม่นี้คือพระจิตที่ข้ามโลกข้ามสงสารข้ามปีเก่าปีใหม่ไร้สมมุติไม่มีสมมุติเข้าไปแอบแฝงในพระจิตที่บริสุทธิ์อีกแล้วนั่นเป็นอย่างนั้น แต่ต้องฝึก ไม่ฝึกไม่ได้ มันต้องฝึกข้ามปีข้ามเดือนข้ามปีเก่าเข้าปีใหม่ข้ามปีเก่าเข้าปีใหม่ แม้ใช้สมมุติให้มันถูกก็ข้ามวันนี้เข้าสู่วันวันพรุ่งนี้ นี่ใช้สมมุติให้มันถูกอย่างนั้นเวลาที่หลวงปู่ทำเพียรใหม่นี่เราทำเพียรใหม่นี่เราจึงไม่นอน ช่วงเที่ยงคืนจนถึงตีหนึ่ง เราต้องข้ามปีเก่าหรือวันเก่าเข้าสู่วันใหม่ เนี่ย นี่หลวงปู่ประพฤติปฏิบัติมาแล้วจึงสอนลูกหลานได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ใช่ว่าสอนคนนั้นคนนี้ตัวเองทำไม่ได้ ทำมาแล้วตั้งแต่เป็นฆราวาส ฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยตัวเองดีแล้วจึงสอนคน ฟากแต่คนนั่นฟากมนุษย์ เทพบุตรเทวดานู่นเราสอนได้หมดนั่นน่ะ สติกำลังปัญญาเมื่อมันถึงขั้นนั้นมันต้องเป็นอย่างนั้นนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย โอ้ยเรานี่